อือฮึ
สิบแต่ก็ได้แค่นี้
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกหกร้อยสามสิบเจ็ด
การ อธิการ
เก้าอี้ตัวที่ว่างอ่ะข้างหน้า ด้านนู้นเหงาอยู่ ค่ะเบอร์ห้าเบอร์หกเหงาค่ะเชิญเลยค่ะ
วันนี้มาฉีดนี่คือเลื่อนจากครั้งที่แล้วมา
ถูกต้องครับ เลื่อนจากวันที่
อ๋อ
สิบห้า มิยอครับ
ครับผมอ่าฮะ เพราะว่าต้องการยังรับวัคซีน
ครับ มีความตั้งใจมากครับ
ของ อ่าฮะ ครับ นี่เราเลื่อนมา
ครับเลื่อนมาครับ
ตั้งใจอยากจะได้แอสตร้า
ใช่
อืม
ตึงไหมคะ
อ่าครับ
ตึงดึงไหล่นะคะ
ไปโต๊ะสี่โต๊ะสี่เนาะค่ะ โต๊ะสี่โต๊ะสี่ ไปนะคะไม่เก่งนั่งตรงๆค่ะ
เสียตังค์ป่ะ
วันนี้มาฉีดยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
อ่าเอตตาจินาก้าค่ะเอตตาค่ะ
เดิมเนี่ยเรามีนัดเดือนมิถุนา
หนูมิ มิถุนาเป็นวันที่ สิบห้าค่ะ
ครับ
แล้วก็เลื่อนมาเป็นวันที่หนึ่ง
ครับ
กรกฎาค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วฉีดไปแล้วค่ะ
ครับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ
ครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อืมฮึ
คุณหมอคุณหมอใจดีมากเลยบริการดีมากเลยค่ะ
สาเหตุที่เราเลื่อนนี่คือต้องการยี่ห้อนี้
ต้องการยี่ห้อนี้ค่ะเพราะอายุหกสิบขึ้นไปค่ะ
ครับ
การยี่ห้อแต่หนูว่าทุกยี่ห้อดีหมดนะคะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราอยากฉีดยี่ห้อนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่ขาเชิญด้านในได้ค่ะ